แอนิเมชันคาแรคเตอร์ไทยสุดสร้างสรรค์ที่บอกเล่าเรื่องราวของลอย เด็กชายหัวเก่าลัดขี้กลัวกับแมลงสาบเพื่อนซี้ปลุกแนวคิดการมองโลกในแง่บวก ลดการตื่นตระหนก เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์โรค covid สิบเก้า อย่างที่ไม่ทันตั้งตัว และสอนให้ผู้ชมเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น และเตรียมพร้อมรับมือ เช่นเดียวกับคลิปคาแรคเตอร์ไทยที่สอดแทรกวัฒนธรรมประเพณีไทย อย่างตอนสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ไม่สามธรรมสงกรานต์ปลอดโรค กระตุ้นการรับรู้เกี่ยวกับสงกรานต์แบบ New Normal ไม่เล่นน้ำ ไม่กลับบ้าน ไม่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และไม่ฉลอง เน้นคุณค่าประเพณีมากกว่าความสนุกสนาน ทั้งหมดนี้เป็นหนึ่งใน สิบสอง คลิป ที่กระทรวงวัฒนธรรม และสมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทย จัดทำขึ้นเพื่อสร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมในช่วงวิกฤต covid สิบเก้า
คือเราก็จะมีกลุ่มที่เป็นสมาคมกันอยู่นะคะผู้ประกอบการแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเสนอ เป็นเหมือนชิ้นงานขึ้นมาตามคอนเซปต์ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรม แนะนำมาค่ะแล้วก็ผ่านการคัดเลือกของสมาคมแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมค่ะอย่างแอนิเมชันเรื่องแรกที่ launch ออกมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสี่ไม่สามธรรมนอกจากนี้เราก็จะมีประเด็นอื่นๆที่เป็นการสะกิดจิตสำนึกอะค่ะอย่างเช่นเรื่องการบอกความจริงเวลาที่เราไปหาหมอเรื่องการกักตุนสินค้าการที่เอาสื่อแอนิเมชันเนี่ยค่ะมาใช้มันก็ช่วยทำให้เรื่องที่แบบน่ากลัวเรื่องที่คนไม่อยากฟังไม่อยากดูเรื่องที่ไม่น่ารักก็ทำให้มันน่ารักขึ้นมาได้
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid สิบเก้า เป็นวิกฤตการณ์ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก การออกมาตรการรับมือป้องกัน หรือควบคุมการแพร่ระบาดของภาครัฐ จึงมีกระบวนการจัดการที่หลากหลาย ดังนั้นกระทรวงวัฒนธรรมจึงเน้นการสื่อสารที่เข้าใจง่าย เพื่อความเข้าใจเหตุผลความจำเป็น เช่นการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ จะช่วยลดภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขที่ทำงานหนัก เพื่อรับมือการแพร่ระบาด
การมีโควิดอ่ะมันทำให้ทุกอย่างชะงัก เศรษฐกิจก็ชะงัก อุตสาหกรรมภาพยนตร์วิดีทัศน์เกมคาราโอเกะหรือแม้แต่เรื่องของ character มันก็ชะงักหมด เพราะไม่มีใครจ้าง เพราะไม่มีใครจ้างมันแปลว่าบริษัทหยุด ลูกจ้างหยุด โดยเฉพาะอุตสาหกรรมนี้มันก็จะมีทั้งคนที่เป็นเจ้าของบริษัท คนที่เป็นลูกจ้าง คนทำฟรีแลนซ์ เราเห็นว่าอันนี้คือเครือข่ายที่ทำงานกับเราตลอดเวลาฉะนั้นเราก็นึกถึงเขาว่าเขากับเราจะร่วมมือกันยังไงนะครับ เมื่อสื่อกับกระทรวงแล้วก็บทบาทหน้าที่เจอกัน แปลว่าสิ่งที่ต้องทำคือสร้างความเข้าใจร่วมเพื่อให้เกิดสำนึกร่วม มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าใช้สื่อเพื่อสร้างการรับรู้ของคนให้เกิดความร่วมมือกัน
สำหรับแอนิเมชันคาแรคเตอร์ไทยได้รับความนิยมในตลาดต่างประเทศมากว่า สิบ ปี เพื่อสร้างความบันเทิงและความสนุกสนาน และนี่นับเป็นครั้งแรกของวงการคาแรคเตอร์ไทย ที่ได้มีส่วนร่วมในการสื่อสารท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต ที่จะส่งผลให้ประชาชนปฏิบัติตามข้อบังคับอย่างมีจิตสำนึก